สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2564 นะฮะเป็นไงฮะเกมเมื่อคืน แพ้แล้วครับ เกมเมื่อคืนครับอาร์เซนอลก็เปิดบ้านแพ้กับเชลซีด้วยสกอร์0-2 สู้ไม่ได้จริงๆครับทั้งรูปแบบการเล่นทั้งตัวผู้เล่นและการแก้เกมของผู้จัดการทีมครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูการให้คะแนนจากเว็บไซต์ฟุตบอลลอนดอนนะครับผมที่ออกพูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะแต่ละบุคคลของทางอาร์เซนอลครับทิ้งท้ายด้วยข่าวตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกนะครับก็เป็นการให้คะแนนจากเว็บไซต์ฟุตบอลลอนดอนนะครับที่ออกมาให้คะแนนนักเตะอาร์เซนอลหลังจากที่เปิดบ้านแพ้กับเชลซีด้วยสกอร์0-2 เชลซีได้ประตูขึ้นนำจากทางลูกากูแล้วก็อีกหนึ่งลูกจากลิสเจมฮะสู้ไม่ได้จริงๆครับผมโดยเฉพาะเซนเตอร์แบ็กของเราอย่างปาโปมาลีครับทางฟุตบอลลอนดอนนะครับก็ออกมาให้คะแนนนักเตะของทางอาร์เซนอลนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้างแต่ละคนเนี่ยมีฟอร์มการเล่นอย่างไรแล้วก็ให้ไปกี่คะแนนครับเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูอย่างทางเบเลโน่ครับ2ครั้งที่เชลซียิงเข้ากรอบกลายเป็น2ประตูเลโน่หมดสิทธิ์ที่จะช่วยป้องกันทีมครึ่งหลังก็มีจังหวะซูเปอร์เซฟลูกโหม่งจ่อๆของลูกากูไปชนคานนะฮะเบเลโน่ได้คะแนนจากฟุตบอลลอนดอนไป6คะแนนปาโปมารีครับมีปัญหาอย่างมากนะครับในการป้องกันการเข้าทำของลูกากูเราได้เห็นทั้งเกมครับว่าปาโปมารีนั้นไม่สามารถคุมลูกากูได้เลยนะครับผมแพ้การโดนจังหวะการครอบครองบอลการแย่งบอลตลอดนะฮะโดนไปถึงถ้าโดนนักเตะเชลซีที่มีจังหวะคล่องๆก็โดนหลอกหัวทิ่มไปหลายรอบนะครับผมฟอร์มการเล่นของปาโปมารีนั้นหนักจริงๆนะครับไม่รู้ว่ากาเบรียล ปาเยสนั้นจะกลับมาลงสู่ทีมได้ตอนไหนนะฮะ ทางฟุตบอลลอนให้คะแนนของทางปาโปมารีไว้ที่3คะแนนครับส่วนทางล็อบโฮลดิ้งครับได้ลงมาแทนเป็นไว้ที่ติดโควิดก่อนเกมภาพรวมก็ถือว่าล็อบโฮลดิ้งนั้นทำผลงานได้ดีนะฮะมีโอกาสโหม่งเกือบทำประตูตีเสมอได้นะฮะแต่ลูกบอลก็ถากเสาออกไปครับทางเว็บไซต์ฮูสกอร์ให้คะแนนของทางล็อบโฮลดิ้งไว้ที่6คะแนน ต่อมาครับเซริโซเลสแบ็คขวาของทางอาร์เซนอลนะฮะตอนนี้อาร์เซนอลก็มีตัวเลือกเยอะนะครับแต่ก็ใช้งานไม่ได้สักคนไม่ว่าจะเป็นแอชลีย์มิลนายวันนี้ก็เป็นโอกาสของทางเซริโซเลสแต่ผลงานก็ธรรมดาครับตามมาตรฐานการเติมเกมบุกแทบทำไม่ได้เลยนะครับผมลงมาเพื่อประคองเกมรับเท่านั้นเจ้าตัวได้คะแนนจากเว็บไซต์ฮูสกอร์ไป5คะแนนรายต่อมาครับเคเลเทนี่2ประตูที่เสียไปในช่วงครึ่งแรกนั้นเหมือนจังหวะที่เทนี่นั้นขยับมาป้องกันพื้นที่ด้านใน ตรงกรอบเขตโทษนะครับผมกลายเป็นเปิดพื้นที่ว่างให้ลิสเจมส์เยอะมากช่วงครึ่งหลังก็มีอาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวแล้วก็ต้องมารอเช็คความฟิตอีกนะครับว่านักเตะนั้นจะพักนานขนาดไหนฮะปัญหาเยอะเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นทางนักเตะติดโควิดนักเตะระบาดเจ็บระหว่างเกมนะครับผมทางเว็บไซต์ WhoScored ให้คะแนนคีเลียนเทนี่อยู่ที่5คะแนนรายต่อมาครับกานิชาก้าได้รับการสวมปลอกแขนกัปตันทีมครับในเกมนัดนี้แต่ก็ทำผลงานได้ตามมาตรฐานฮะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายลงมาช่วยเกมรับอยู่หลายครั้งพยายามที่จะเปิดบอลสวิตช์บอลแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เข้าเป้าครับได้คะแนนอยู่ที่6คะแนนส่วนทางคนนี้ครับอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกาเล่นได้เกินวัยครับมีจังหวะการกล้าเล่นกล้าลุยทุ่มเทให้กับเกมมากกว่ากานิชาก้าแทบจะทำทุกอย่างในแดนกลางในเกมวันนี้มีการวิ่งไล่แย่งบอลลงไปล้วงบอลจากแนวหลังขึ้นมาได้ไป7คะแนนครับส่วนเอมิลซิมิโลนะครับผมกลายเป็นตัวความหวังภายในทีมแต่ก็ดูเหมือนว่าน้องนะครับแบกรับความกดดันแล้วก็ภาระของ Arsenal มากเกินไปนะครับผมมีโอกาสในการปั้นเกมสวยๆอยู่หลายครั้งแต่เพื่อนร่วมทีมก็ยังไม่เข้าใจจังหวะดังกล่าวนะครับผมเป็นอีกเกมที่ทางเอมิลซิมิโลนั้นโดนปิดตายนะครับผมเล่นไม่ออกแล้วทีมก็มีปัญหาในพื้นที่สุดท้ายดังนั้นถ้านัดหน้ามีมาร์ตินโอเดการ์ดอยู่ในสนามเนี่ยน่าจะแบ่งเบาภาระของเอมิลซิมิโลได้ไปเยอะฮะคะแนนที่ได้ในเกมนี้คือ7คะแนน ส่วนนิโคลัสเปเป้ครับก็เหมือนเดิมครับเปเป้เทพเปเป้สับขาไปสับขามามีจังหวะเลี้ยงเตลุยแหวกผู้เล่นของทางฝั่งเชลซีอยู่ 1-2 จังหวะนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นผลครับผมท้ายสุดแล้วก็ไปตกม้าตายนะฮะเปิดไม่ผ่านยิงไม่ผ่านนะครับผมเกมด้านนี้ก็ได้ไปที่6คะแนนคนต่อมาครับบุกโยซาก้าก่อนหมดเวลาแรกนะครับมีจังหวะที่ซาก้าโดนทำฟาวล์ควรจะเป็นจุดโทษแต่ทั้งกรรมการและ VR ก็ไม่ได้ให้จุดโทษจากจังหวะดังกล่าวครับผมการตัดสินใจจังหวะการยิงการจ่ายของบุโยซาก้านั้นในนัดนี้ทำไม่ค่อยลื่นหูลื่นตาเท่าไหร่นะครับผมวันนี้บุโยซาก้าก็ไม่ค่อยลงไปช่วยเกมรับทางฝั่งซ้ายเลยนะครับผมทำให้ลีดเจมนั้นมีโอกาสในการตะลุยเข้าไปทำเกมได้หลายครั้งนะครับผมคะแนนที่ได้อยู่ที่6คะแนนครับรายสุดท้ายครับกาเบรียลมาเตลี่โดดเดี่ยวจริงๆครับในตำแหน่งศูนย์หน้าเขาเป็นนักเตะที่ไม่สามารถพักบอลได้ไม่สามารถเชื่อมกับเพื่อนร่วมทีมได้คือตำแหน่งของกาเบรียลมาเตลี่นะผมก็มองว่าน่าจะเป็นผู้เล่นตัวรุกทางฝั่งซ้ายมากกว่าครับควบตะลุยขึ้นมาแล้วก็มีการตัดเข้ามายิงอะไรอย่างเงี้ยฮะการที่ให้เขาไปเล่นเป็นบทบาทกองหน้าตัวเป้านั้นก็เข้าใจได้ครับผมเพราะว่าโอบามายองยังไม่ฟิตเต็ม 100% ครับคะแนนที่ได้จากเกมนัดนี้ครับผมกาเบรียลมาเตลี่ได้ไป6คะแนนฮะส่วนตัวสำรองอย่างทางพี่แอมเมริกโอบามายองนูโนตาวาเลสก็ฟอรินบาโลกันลงมาสู่สนามก็ไม่จะสร้าง Impact ให้กับทีมเท่าที่ควรครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคะแนนดังกล่าวก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ นักเตะที่ผมคิดว่าโดดเด่นเหลือเกินนะครับผมในเกมนัดนี้ก็คือทางอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกาครับโชว์ให้เห็นนะฮะการเล่นเกินวัยเกินอายุนักเตะอายุเพียงแค่21 ปีเท่านั้นแต่ดูเหมือนเล่นเกินวัยนะครับผมมีจังหวะกล้ามีจังหวะตะลุยกล้าเลี้ยงกล้าเล่นแย่งบอลสร้าง Impact ให้กับทีมหลายครั้งครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับฟุตบอลก็เล่นเป็นทีมใช่ไหมครับสาเหตุที่ทำให้เราแพ้ในเกมวันนี้คือว่าการเล่นของทีมยังคงไม่เป็นทรงกันอยู่ฮะ โดนเลยครับผมลูก เปิดมาจากด้านข้างอีกแล้วฮะป้องกันไม่ได้เหลือเกินครับลูกกลางอากาศหรือแม้กระทั่งการเบียดเอาชนะลูกากูครับผมปาโปมารีก็คือช้าเป็นเรือเกลือเลยฮะเอาไม่ได้เอาไม่อยู่หรอกครับสำหรับลูกากู เชลซีก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆครับการได้ลูกากูเข้ามาร่วมทีมเนี่ยผมมองว่าเชลซีนั้นมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวแน่นอนครับในฤดูกาลนี้ส่วน Arsenal ของเราก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปครับนัดหน้าเจอแมนซิตี้อีกนะฮะนักเตะก็มีการบาดเจ็บระหว่างเกมมีกาเบรียลมาเตลี่โดนเปลี่ยนตัวออกมีทางเคเทนี่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าโนโน่ ตาวาเรสนั้นจะฉายแสงทันหรือเปล่าครับในเกมที่เจอทางแมนซิตี้จบจากการให้คะแนนจากฟุตบอลลอนดอนนะครับผมเรามาดูบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าหลังจบเกมกันบ้างครับ บทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าครับผมที่พูดถึงหลังจบเกมครับเขาพูดถึงเรื่องดังกล่าวว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่าและกำลังเล่นอยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ดีที่สุดพวกเขาเป็นแชมป์ยุโรปมีนักเตะ world class หลายคนและการที่จะไปเทียบระดับนั้นได้มันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆ ครึ่งแรกเราใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะแย่งบอลกลับมาได้ในพื้นที่ด้านข้างพวกเราเสียไป2ประตูแต่จากการตอบสนองของนักเตะและแฟนบอลที่ไม่ยอมแพ้มันทำให้พวกเรามีความหวังในช่วงพักครึ่งวันนี้ผมยังมองในแง่บวกหลายอย่างจากแฟนบอลกับการ support ของพวกเขาตั้งแต่เริ่ม ผมเห็นการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมตอนนี้มันคือหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดและเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน การมานั่งเสียใจกับตัวเองมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยคุณจะต้องเอาชนะเกมฟุตบอลให้ได้ต้องรวมใจและโชว์สปิริตออกมาอย่ายอมแพ้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ในสนามซ้อมกับนักเตะที่ไม่ลงสนามในเกมวันนี้เราจะต้องเอาชนะเกมกลางสัปดาห์ให้ได้และมันจะช่วยเราในเกมที่ต้องเจอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสัปดาห์หน้า นี่ก็คือบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะผมที่อาร์เตต้าออกพูดถึงเกมที่แพ้เชลซีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เสียงโห่เสียงกองเชียร์นะครับผมไม่ใช่เป็นเสียงเชียร์นะฮะเป็นเสียงโห่ขับไล่มิเกล อาร์เตต้ากับฟอร์มการเล่นที่ห่วยแตกเหลือเกินครับสู้ไม่ได้จริงๆครับถึงเวลาหรือยังฮะ ถึงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทีมหรือยังครับ เมื่อวานนะครับผมจอร์จ โคเอนเก้ก็เข้ามาชมเกมด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีการพูดคุยปรับเปลี่ยนโครงสร้างปรับเปลี่ยนผู้จัดการทีมมีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นการซื้อนักเตะเข้ามาแก้วิกฤตตรงนี้หรือเปล่านะฮะ งงเหมือนกันครับตอนนี้ Arsenal ไม่รู้จะไปทิศทางไหนนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมทางโคเอนเก้ทางจอร์จโคเอนเก้ทางสแตนโคเอนเก้เนี่ยก็มีจดหมายเปิดผนึกถึงแฟนบอล Arsenal ครับ ในเนื้อหาของจดหมายครับผมอ๋อพูดถึงประเด็นว่า เรารู้ดีว่ายังมีอะไรต้องทำมากเพื่อกลับไปสู่ตำแหน่งที่เราควรอยู่แต่เราก็มั่นใจว่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยสโมสรที่ยิ่งใหญ่และทีมงานของเราเรากำลังสร้างทีมที่เต็มไปด้วยแข้งหนุ่มมากพรสวรรค์ ซึ่งหลายคนก็ขึ้นมาจากอะคาเดมี่ที่ยอดเยี่ยมของเรามันเป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเจนทั่วยุโรปว่าเรากำลังเผชิญกับตลาดซื้อขายนักเตะที่ยากลำบากอันเป็นผลกระทบจากโรคระบาดแต่ในช่วงเวลานี้ที่กำลังเขียนข้อความนี้อยู่เรายินดีที่ได้เซ็นนูโน่ ตาวาเลสอัลเบิร์ต แซมบี้ โลคองกาและเบนไวท์มาร่วมทัพเรียบร้อยแล้ว เรายังได้มอบสัญญาระยะยาวให้กับทางคิเลตินี่และเอมิลสมิธโรอีกด้วย นี่คือเหล่าแข้งนักเตะหนุ่มที่เราเชื่อว่าจะสามารถพัฒนาฝีเท้า และมีอนาคตที่สดใสกับพวกเรา พวกเขาได้รับแรงสนับสนุนจากเหล่านักเตะมากประสบการณ์ ซึ่งรวมไปถึงกรานิต ชาก้าที่จะเซ็นต่อสัญญาไปแล้ว นี่คือก้าวสำคัญในแง่การรักษาสมดุลและความมั่นคงของทีม ในระหว่างนี้ทีมงานเจรจาซื้อขายนักเตะได้ทำงานกันอยู่อย่างเบื้องหลัง เพื่อพัฒนาทีมให้ดีขึ้นกว่าเดิม นี่ก็คือข้อความเปิดผนึกจดหมายจากทางเจ้าของสโมสร อย่างสแตนโคเอนเก้ที่พูดถึงประเด็นตลาดซื้อขายนักเตะของ Arsenal ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าดูจากเนื้อหาของจดหมายครับผมไม่เห็นชื่อของทาง มาร์ตินโอเดนการ์ดแล้วก็อารอนแรมเดลครับผมนั่นก็หมายความว่าจดหมายเปิดผนึกนี้ถูกเขียนขึ้นก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์ครับในข้อความก็บอกว่าทีมงานเจรจาเนี่ยได้มีการทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมเพื่อพัฒนาทีมให้ดีขึ้นนักเตะที่ว่าคือมาร์ตินโอเดนการ์ดแล้วก็อารอนแรมเดลฮะ เราก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าหลังจากจอร์จเควนเก้ได้เห็นกับตาครับผมเกมเมื่อคืนเนี่ยที่แพ้ทีมอย่างทางเชลซี โดยหมดรูปครับผมสู้ไม่ได้เลยเนี่ยจะมีการขยับในการดึงกองหน้าหรือว่าแบ็คขวาเข้ามาร่วมทีมหรือเปล่ามันก็เป็นช่องโหว่เหลือเกินครับกองหน้าผลิตประตูไม่ได้อมมายองยิงประตูไม่ได้เลย2นัดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกนั้น Arsenal ไม่สามารถยิงประตูคู่แข่งได้เลยนะครับผมแล้วก็ถูกกระชากไส้ถูกยิงไป4ลูกครับตอนนี้ เกมรับก็เปราะบางเหลือเกินนักเตะที่ซื้อมาก็มีการบาดเจ็บมีการป่วยไม่ full team สักทีนะฮะ ผมก็มองว่าอยากจะให้โอกาสอาร์เตต้าอีกสัก2แมตช์นะฮะรอดูทีมที่มัน full team มากกว่านี้โทมัสปาเตกลับมาเบนไวท์กลับมาได้แบ็คขวาเข้ามาร่วมทีมโอเดนการ์ดได้เข้ามาเล่นร่วมกับเอมิลสมิธโรอาจจะมีการดึงศูนย์หน้าเข้ามาทีมอีกสักคนหนึ่ง ตรงนั้นนะครับผมจังหวะเวลาช่วงนั้นเนี่ยถ้าอาร์เตต้ายังทำทีมได้แย่ห่วยแตกแบบนี้ผมก็มองว่าคงหมดเวลาสำหรับมิเกลอาร์เตต้าแล้วฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับสู้กันต่อไปครับไม่รู้จะพูดยังไงนะครับตอนนี้คือมืดมนเหลือเกินครับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของ Arsenal นั้นก็ยังคงมืดอยู่นะฮะ เหนื่อยครับเหนื่อยครับเชียร์ทีมนี้ครับ Arsenal ทีนี้นะครับหลังจบเกมนะผมก็มีประเด็นของทางวิลเลียนนะฮะที่ออกมากดไลค์กดแชร์ที่ออกมากดไลค์ทีมเก่าของเขาอย่างทางเชลซีครับผมหลังจากที่ทีมเชลซีเนี่ยชนะทีม Arsenal ทีมต้นสังกัดปัจจุบันของเขาไปนะฮะ ก็ไม่รู้ว่านักเตะนี้มือลั่นหรือเปล่านะครับผมก็มือพี่ลั่นไปเองหรือเปล่า แต่แล้วก็ตามว่าผมวิลเลียนก็มีประเด็นการจะโดนปล่อยออกจากทีมไปเรียกร้องการย้ายทีมเหลือเกินเพิ่งเข้ามาร่วมทีมได้1ซีซั่นนะครับผมมันก็สื่อให้เห็นอะไรครับสื่อเห็นว่าวิลเลียนนั้นไม่รักสโมสร Arsenal ย้ายเข้ามาร่วมทีมเพื่อกอบโกยเงินค่าเหนื่อยเพียงแค่เท่านั้นเองฮะอยากจะย้ายทีมจริงๆแต่ก็ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยเลยนะฮะ ทีมไหนจะมาซื้อครับตอนนี้ เจอค่าเหนื่อยระดับ 200,000 ปอนด์เข้าไปก็คงถอยเกือบทุกทีมครับ ก็ลองรอดูกันต่อไปครับว่าวิลเลียนนั้นจะย้ายทีมสำเร็จหรือเปล่าครับในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ อีกคนนึงครับที่มีแววย้ายทีมก็คือทางเซียดโคลาซินัสครับล่าสุดก็มีการรายงานว่านักเตะนั้นน่าจะย้ายไปร่วมทีมในลีกตุรกีอย่างเฟเนเบเช่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะได้ย้ายไปร่วมงานกับพี่ใหญ่ของเขาอย่างทางโอซิลแล้วก็มีข่าวข้อมูลนะครับว่าโอซิลเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นนะครับผมมีการไปพูดคุยกับทางเฟเนเบเช่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้ทีมดึงเซียดโคลาซินัสมาร่วมทีมเฟเนเบเช่ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ก็ดูเหมือนว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับผมสำหรับดีลของเซียดโคลาซินัส ส่วนอีกรายหนึ่งก็คือทางลูคัส ตอเรล่าฮะ คนนี้ก็มีทีมแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะที่ผมรายงานไปเมื่อวานว่าอยากจะดึงตัวลูคัส ตอเรล่าไปร่วมทีมจริงๆมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วแต่ตัวนักเตะนะครับตอบปฏิเสธไปถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอย้ายไปร่วมทีมในเกาโชเซเรียอาอิตาลีดีกว่านะฮะ เกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับก็มีทีมอย่างทางโรม่ามีทีมอย่างทาง ลาซิโออยากได้ตัวลูคัส ตอเรล่าไปร่วมทีมแต่ดีลในการเจรจาดังกล่าวเนี่ยยังคงไม่เกิดขึ้น ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะฮะเพื่อดึงลูคัส ตอเรล่าไปร่วมทีมในความคิดส่วนตัวของผมผมก็มองว่าหากลูคัส ตอเรล่าไม่ได้ย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เก็บไว้ใช้งานก็ได้นะครับเพราะลูคัส ตอเรล่านั้นก็พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองในการค้าทีมของมิเกล อาร์เตต้าเผลอๆครับผมนัด2นัดต่อไปผลงานของทีมไม่ดีอาร์เตต้าอาจจะโดนปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาเนี่ยอาจจะใช้งานลูคัส ตอเรล่าเก็บลูคัส ตอเรล่าอยู่กับทีมต่อไปก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับเหมือนหมดเหลือเกินครับตลาดซื้อขายนักเตะขาออกของเรา สู้กันต่อไปครับแฟนบอล Arsenal และทั้งหมดที่เป็นข่าวสารสโมสร Arsenal ประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันต่อไปครับ